เลิกกันไปแล้วเขาเป็นยังไงนะขอดูพลังงานหน่อยสิ เฮ้ยสับสนเนาะเลิกกันไปแล้วแต่ยังมีความสับสนในใจอยู่เลยนะยังชั่งน้ำหนักอยู่เลยยัง move on เป็นวงกลมอยู่เลยจ้ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนยังไม่จบจริงยังไม่เลิกจริงยัง move on เป็นวงกลมอยู่เลยยังนึกถึงคุณยังคิดถึงคุณอยู่เลยยังสับสนยังชั่งน้ำหนักยังลังเลอยู่เลยอ่ะ ถึงจะเลิกกันไปแล้วนะเฮ้ยยังคิดถึงคุณอยู่เลยค่ะดูจากพลังงานตรงนี้เลิกกันไปแล้วแต่ยังคิดถึงอยู่ ยังห่วงใยยังนึกถึงคุณอยู่เลยนะยังนึกถึงคุณอยู่เลยยังห่วงใยแอบส่องด้วยนะคะเขาแอบส่องคุณเลิกกันไปแล้วเขาก็ยังแอบส่องคุณอยู่เพราะมีความลังเลสับสนนะในเรื่องของการตัดสินใจของตัวเองในการเลิกรานะมีความสับสนอยู่ยังแอบดูแอบตามแอบส่องแอบห่วงใยคุณอยู่เลยค่ะเลิกกันไปแล้วแต่ยังห่วงอยู่ยังรู้สึกดีๆอยู่ยังสับสนในตัวเองอยู่ แล้วก็ ดูเหมือนยังเฮ้ยเผลอๆ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณเลิกกันแบบปุบปับฉับพลันหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยมีโอกาสกลับมาแบบปุบปับฉับพลันเหมือนกันนะกลับมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่ๆก็กลับมาง้อขอคืนดีแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่ๆก็กลับมาปุบปับฉับพลันกลับมาขอคืนดีแบบปุบปับฉับพลันเป็นไปได้นะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขายังมันเหมือนเขายังไม่จบกับคุณเลยนะมันยังเป็นความลังเลอยู่เลยนะมันยังมีความคิดถึงนึกถึงเขายังตามส่องคุณอยู่เลยค่ะ เขายังติดตามดูชีวิตคุณอยู่เลยค่ะเขายังห่วงคุณอยู่เลยค่ะนะและเขาก็รู้สึกว่าเลิกกับคุณแล้วมันเหมือนพลิกแผ่นดินพลิกฟ้าแบบฟ้าจะถล่มดินจะละลายมันเหมือนชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะเพราะนั้นแล้วเขาก็เลยกำลังชั่งใจอยู่เผลอๆมีโอกาสหวนคืนแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่ๆเขาอาจจะทักมาง้อขอคืนดีหรือขอกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้เหมือนกันนะหลังจากเลิกกันไปแล้วต้องบอกเลยว่าตัวเขาเองยังสับสนอยู่เลยยังชั่งใจยังลังเลอยู่เลยยังไม่แน่ใจยังไม่เลิกแล้วก็ยังไม่จบจริงๆด้วยดูจากพลังงานตรงนี้ยังคิดถึงคุณอยู่ยังแอบส่องแอบตามนะแอบติดตามคุณอยู่เลยค่ะโน